ทักทายพ่อแม่พี่น้องหมดสุคนเด้อมื้อนี้คอยพาสุคนมาทงหน้าบ้านนาเด้อ เมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขต มื้อนี้ล่ะสาวเกสรสาวลูกน้ำ เขาเกี่ยวเข้าได้หลายมื้อแล้วละ เอาอีมื้อนี้มื้ออื่นก็น่าจะแล้ว ตอนนี้ล่ะประมาณบ่ายสามกว่าๆแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย และการระยะทางตั้งแต่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง มุกดาหารสะหวันนะเขตจนมาฮอดหมองนี้กะ เก้าสิบเก้ากิโลพอดีมาฮอดทงหน้านี่พอดี กำลังกินส้มมะขามอยู่บ่ ขอไม่ไปบ้าน ได้ข้าวไหม้และเฮ็ดบังคลามกินแล้วบัดนี้พวก พอดีเฮ็ดบังคลามเนี่ยนะ
ได้
สบายดีละ
มากินสามเด้อ
สบายดี
นี่ลาก็ได้
สบายดีทุกคนเด้อ
เด้อกินส้มกันเด้อพี่น้อง
กำลังกินส้ม
กินส้มน้ำกันเด้อ
อืมตอนบ่ายๆนะนี่
ก่อนลงนะ
มีท่านได้กินกันน้ำลายแตะก่อนล่ะ
แซ่บขนาดนั้นเนี่ย
หนังเห็นนะ
บางคน
โอ้ฟังเจ้าบ่
เด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนี่ ปลาที่ทอปลาแดกกันเสือถงคักขนาด อืม
มันมีโถ้ยวันน่ะเดินนแต่อีกโถ้ย
อืม
อยู่มันอยู่ไหอยู่หน้าเด้อซะ
มันหาพยายามมาคุย
อันนี้เด็ดเอาเลยนะ เด็ดเลยแบบกินเลย
สดๆแล้วเนาะ
กินแต่เช้าพุ กินน้ำแข็งใสพอ
ก็กินยูเตอร์กงมะขามนี่โลด
ไม่ได้กินเนาะ
อืม
แกงโรยมาแล้วมันจะทอดใส่หวาน
เอาให้
สดอย่างเงี้ย
สดแต่เช้า
อืมใช่เหรอคะก็
แบบสดแบบเวลา
อืมอันนี้นะเอาแต่เช้านี่
อันนี้ก็อายเพิ่นอันนี้ก็
เด้อกินส้มน้ำกันเด้อ
อายน้องเกสร
มีมีอย่างที่คือการผม กูด
คือกันครับเนาะ
ผมกูดก็เดียวป่ะ
สามคนน่ะไปทางพุ่นมัน
คือการแต่สองคนเฮา
ตอนนี้แล้วเฮอนึงแล้วพ่อพี่น้องผู้ ห้าโมงครึ่งละตอนนี้ตะเวนปัดตกละห้าโมงครึ่งหนึ่งก็คำละคำไว้อีหลีนี่ มาเกี่ยวตามที่เขาแซมตามเฮอหน้านี่เอาเจาะเอาแจะนี่
ให้เข้า
ก็เขาหาบตัวโลมาแน่เนาะมันก็ปนวันนี้แหละ เกี่ยวข้าวจ้า
อันนี้นะจ้างดำมาละ
ย่างแล้วมีแต่เห่ากับอีแม่
เอ้า ดำสองคน
ตอนนั้นเด้เขาก็อยู่ไทย
เฮ้ยนี่นั่นได้
แม่นมดทงเลย
ว้าตัวคือดำเก่งที่สองคนนะก็ อย่ามาจ้างเอาจะเนาะ
จ้างเลยแต่ว่าแท้เห่ากับอีแม่ได้อยู่นะ
เออเป็นผู้ควบคุมนะบ่
ควบคุมกับบ่ไหวมันโมงเขาขึ้นนี่เลยเจ้ากระเจ๊
บัดเขางันเอาเขาดอมาเสิร์ฟเขางัน
ดำเอกที่เออสุดท้าย
มาผสมเดียว
เกือบพอ ไปก่อนไปซอยมือนั้นหน่อยก่อน
เมยอยู่บ่
มาอยู่
เมยเติบเสร็จแล้วเฮอหนึ่งล่ะ โมนเติบพ่อแม่พี่น้องเอ่ยแอนเดียวไปน้ำเกลียวไปน้ำล่ะแล้วแล้วไว้
เดี๋ยวค่ะ
ฮอดคันหน้ามีหูเมอ
ได้สองเท่านั่นนะไว้ได้ตัวนั้นนะ
แอนเดียวสุดเลิงนี้ต่อเลิงนี้ เอาไปมารถแอนเดียววิท่านได้จบเลิงซ้ำตำเสื้อคันหน้าก่อนละเอาแล้วอ่ะเป็นหน้าไหม้ตลอดเลยแล้วไว้ ตอนนี้ตะเวนตกและแห้งเกี่ยวเกี่ยวโมน
มันโหมเลยนะ
มันหมเลยเด้
มันเย็นให้เดี๋ยวนี้
มืดคือคนเกี่ยวข้าวแต่ละมือนะ
โอ้
แล้วเขาลอง
งมเฮินคืนนี่เป็น
ฟัง
อือหือ
วัน เฮิน
อีลาเกสรกระปดโมกแล้วนี่ ปดกุบอะไรวะ
เดี๋ยวจะเจอนี่ไม่แห้งนะ
มันยาหอนแล้วเด้ยาแดดล่ะ ก็ดำติดเดียวนะใครแน่นอน
กระดับเป็น
ลูกกาซอยนี้ บอคอยมาดามคอยได้มาโล
มาแล้วขอนะ
อืมเดี๋ยวนั้นเลยหอนโมงสี่โมงครึ่งน่ะเพอนั่นน่ะเพอจัดการนั่นน่ะเด็กครึ่งหนึ่งไปไปไปหัวหน้าเขาน่ะป้าพ่อพ่อพ่อม่านพ่อรถแน่นั่นนี่เลย
อืม มีเงินพอจะเป็นหัวหน้าเขาเป็นหัวหน้าเจ้านะ
บอได้ เขาอีแหละว่าเองเขาสี่โมงครึ่งเขาก็ซ้อมมึงแต่โมงแล้วไปไปคนคนก็ยังหลุมเยอะๆเป็นสาวคนเนาะมานะ
อื ม
พากันขึ้นแน่ไปวันนี้ก็เพียบตาบ้านนึงเคาะรถเลย
อื
อืมเดี๋ยวขึ้นรถเพื่อมันละ
เรียบร้อยฮอดเทิร์นแล้วเขาขับรถมือแล้วเขายังค้างอยู่ข้างหน้าอยู่นะ
บอก แม้นจะบอกเขามารับจ้างไหมเขามาเป็นวันเลยใช่ไหม
โอ้เขามาเป็นว่านคน
มาเป็นมื้อเป็นวันเลยใช่ไหม
มดเขาเลิกว่ามือนั้นมดสอง สองล้านตอนนั้นสองล้านเลยสองล้านเลยแบบนี้นะ
จ้างมือเทเลอร์
มือแปดชีส
มือละแปดสิบพันโลโท
สาวคน ก็เขาแบบ โลกา
ดีแล้วไม่ได้จ้างมื้อละแสนต่อมามื้อละแสนด้วยค่ะ
เขาอัน บอกว่าจะมดหลายนั่น มันบอกมีคนโลกาเดี๋ยวมันนี้นะเขาเลยอีแม่ว่า
เออ
ท่านพ่อเยโลกกะโลกอะไรตั้งห้าคนดำกระดำมันนี่นะไม่บ่ท่าน
ได้
เออเขาเคยเห็นได้สะ
เขาหอดโมงเขาหอเงินที่เขาจะเงินมันว่าเขาคือ
เขาเราตกใจแล้วกับอีแม่สองคนเว้ากับ
หอดโมงเขาแล้วเขาจะเงินและเขาเยอะได้ขนาดเท่ามาแล้วเขาเจอกัน
เว้ากับบ่แพ้เขาเนาะ
เล็กน้อยเขาเยอะมานั้นนะ
จะสร้างอีตาลตุ้ยนะให้เต๊คนผัดตุ้ยตุ้ยทั้งทั้งก่อนแล้วนะ ถิงแกล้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 งอีแม่เว้าของเจ๊ถิง
นั่นนะ
อืม
ไปจ้างเงินเขาเฮ้ย
ก็เหมือนแม่
เฮ้ยโลกให้เงิน
จ้างเจ้าได้อย่างเจ้ามาเป็นนายเขา
เขาจ้างเจ้าได้ เดินให้เจ้ามาเทนเขาได้
แต่บีนะว่าบอกกล้ามาสิบคนแล้วว่ะเอามาฮอดปุ๊บพอลงมาจะลดนะเศร้าคน
อยู่นี่กับกระปอยหนึ่ง อยู่พูนอีมองกลางเขิงผู้อีโทษนะผู้ มองเหลืองๆนะแม่นละนะ ไกลๆผู้อีผู้ ตอนนี้เคยจะฮอดหกโมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตะเวนตกคักแล้ว ยังเหลืออันมองกลางเขิงน้อยหนึ่ง บอนอีลาไปลงแซมว่ามันตายละ มันนี่มีกา ต้องเอากาข้อดอเขามามาแซมเซอร์มันก็เลยเป็นแบบนี้ ตัวอยู่กลางเขิงน้ำต้องเอาขึ้นมาตะอยู่พี่ตามกันหน้านี่
อยู่แล้วเพิ่นนะนี่มันจะได้ได้นี่แถวโคโคโซ่โลก
เสร็จแล้วเยี่ยม
เอ้ยเอ้ยคุณรู้ สวัสดีทุกคนฝากเข้าไปติดตามช่องเกสรสาวผู้ไทยเนี่ยเด้อ <laughs> บายบายเด้อทุกคน